สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วนะคะ บ้านตากาแฟ
แต่อ่าวันนี้เราจะมากินกาแฟกันนะคะ ช่วงเที่ยง
ช่วงจะเที่ยงแล้วนะคะ มากินแบบช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะ
<laughs> อ่า
ก่อนที่เราจะเดินทางกลับสุพรรณบุรีเนาะวันนี้เราก็มาแวะกินกาแฟบ้านตาที่อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะตำบลทางเกวียนอ่ะสลับกันไป
อ่าใช่ค่ะ อ่าจังหวัดระยองนะคะ อ่าใช่ค่ะ
<laughs> ตื่นเต้น
อ่า อ่าก็คือแบบเป็นร้านกาแฟที่โหดูแบบว่ามีอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คือตั้งแต่ตรงทางเข้าเลยนะคะ
อ่ะ
ก็จะมีแบบมุมถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบเด็กเล่นนะคะ แบบว่า
นั่งได้
ใช่เป็นมุมแบบที่เล่นได้จริงนะคะ
มันมันดูเป็นร้านกาแฟแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกเนาะแนวนะมีหลายแนวนะคะ
ใช่ ใช่แล้วเด็กเด็กไม่เบื่อด้วยผู้ใหญ่ก็แบบว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ใช่ ใช่แล้วคือแบบว่าบรรยากาศก็คือแบบร่มรื่นนะคะมีชิงช้าให้นั่งเล่นนะคะเด็กๆนะคะจะได้ไม่เบื่อนะคะ
เนาะนั่งเล่นหรือถ่ายรูปก็ได้เนาะแบบเนี้ย
ใช่แล้วก็ คือบรรยากาศไม่ร้อนนะน้องกุ้ง
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ามีต้นไม้แบบอยู่เนี่ยในบริเวณร้านนะคะก็คือแบบร่มรื่นมากนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนาะพี่อ้อม
อืม เยอะมาก อ่ะ เดินข้างใน ค่ะ เนี่ยบรรยากาศเขาก็จะอ่ะแนวนู้นก็จะแบบจีนๆไหมเออแบบมีแบบเส้นๆเนาะเออ
ใช่ใช่ เหมือนแบบว่าผ้าแดงของจีนหรือเปล่าคะ
ใช่ เนี่ยเป็นริบบิ้นแดงนะคะแล้วก็แบบว่า
อ่าเป็นประมาณนี้นะคะ
มีระฆังแบบเคาะได้ค่ะเคาะ <laughs> ดังด้วยของ
คนคนมอง คนมองตกใจ
ตกใจ <laughs> พวกนี้คือใคร
<laughs> อะไรกันเนี่ยใช
อ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเข้าไปถ่ายได้หรือเปล่าแต่ว่าน้องกุ้งอาจจะแบบถ้าเข้าได้น้องกุ้งตัวได้แต่พี่ไม่ได้ค่ะอาจจะแบบว่าเด็กๆมาเนาะให้เข้าไปนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นปั๊มน้ำมันเนาะเขาก็จะมีแบบที่เติมน้ำมันนะคะน้องกุ้ง
่ ได้ อ่าใช่แล้วก็แบบว่า
ไข่โหล
มีให้หยอดเดี๋ยวหาเหรียญก่อนอ่าพอดีเลยค่ะมีสิบบาท
โอเคคือนี่นะอันนี้ทางนี้ก็มีที่เคาะนี่นะคะเราจะมาถ่ายรูปสวยๆตรงนี้ก็ได้อ่ะได้แล้วนี่ทุกคนน้องกุ้ง
ได้มอนเตอร์
บนบนนี้คืออะไรจรวดเหรอ
เหมือนจรวด
มีสองอันเลย
ใช่ค่ะทางนี้นะคะก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะ
นี่เป็นตู้เพลงโบราณน้องกุ้งเคยเจอไหมทันไหมรุ่นน้องกุ้งทันไหม
ไม่ทันไม่ทันค่ะพี่ไม่ทัน
อ๋อเหรอ พี่ก็ไม่ทันเหมือนกัน <laughs> หยอดเหรียญห้าบาทพี่ทันนะ
ใช่ มีแบบว่าให้ ห้าบาท
รุ่นเนี้ยพี่ทันนะจริงตอนเด็กอ่ะก็ห้าบาทนะคะจะฟังเพลงอะไรก็นี่น้องกุ้งก็ดูรหัสปุ๊บหยอดห้าบาทปั๊บใช่ไหมกด
อันนี้เป็นอ๋อฟังเพลง อ่า
รหัสอะไรอย่างสองสองห้าก็สองสองห้าอย่างนี้แล้วเพลงก็จะขึ้นเลืยเหมือน
อ มใช
ต่รงเนี้ยเหมือนมาแชลสมัยนี้เลยนะเอาจริง
อ่าอ่าใช่ใช่
นะสมัยเนี้ยอย่างเงี้ยหาหาดูยากละ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ อ่ะโอเคพี่มาสามย่านทีไรแต่ไม่ใช่สามย่านในกรุงเทพนะคะจะเป็นสามย่านแกลงระยองนะคะคือจะต้องมาตรงเนี้ยทุกครั้งเพราะอะไรสถานที่เขานั่งน่านั่งสองก็คือแบบรสชาติกาแฟดี
อืม อ่า ใช
ดี่มากเดี๋ยวจะพาไปกินปลาเหลือเราไปสั่งกาแฟกันก
อืม มีอะไรอย่างนี้นะคะ
็ พี่เอาไอ้นี่ละกันบ้านตาเย็นค่ะ น้องกุ้งล่ะ
อ่าเอาเอามัทฉะลาเต้เย็นแล้วกันค่ะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ หวานปกติค่ะ คุณตาแนะนำจ้ำบ้า
ไหนอ๋อ
<laughs> คุณตาแนะนำจ้ำบ้าคือแบบ
<laughs> เมนูเม
คือน่ากินทุกเมนูนะคะ
เมนูแนะนำของคุณตา
ใช่ไม่ได้มีแค่กาแฟนะคะแต่จะมีชาเขียวโกโก้ชามะนาวนมสดนะคะคือแบบมีหลายอย่างนะคะอ่า
นี่ดูเมนู เดี๋ยว นี่นี่นี่ นี่เมนูค่ะคืออร่อยทุกอย่างบอกเลย
ใช่แล้วก็ราคาเบาๆด้วยนะคะ
ใช่ นี่นะคะมาก็มาชิมกัน
ใครที่ผ่านก็สามารถแวะได้
ค่ะไปรอรอรอกาแฟทางด้านนู้น อ่าเราได้กาแฟมาแล้วคนละแก้วนะคะของพี่จะเป็นกาแฟของน้องกุ้งจะเป็นชาเขียวนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็กำลังจะไปหาที่นั่งแบบชิลๆนะคะคือมันโอเคไหมกุ้งดูสิ
ใช่แล้วแบบดูแบบธรรมชาตินะคะมีน้ำพุนะคะคือสวยนะคะ
เวลา ใช่คือตรงไหนก็แบบโพสได้ตลอดอะโพสถ่ายรูปได้ตลอดคือมันสวยทุกมุมอะเออน้องกุ้งดูสิพี่มารอบนี้คือปรับปรุงใหม่ด้วยนะ
ใช่ นี่นะคะน่ารัก
เฮ้ยดูนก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 สวยนกจริงนกสวย
หุย หุยคือแบบ
ธรรมชาติ
อุ้ยธรรมชาติมาก นิ่งด้วย
เดี๋ยวนะ
เหมือนอ่ะนิ่งมาก
ถ้านิ่งขนาดนี้
<laughs> ไม่เป็นไรอ่ะ
นี่เราก็จะโพสถ่ายรูปกันสวยๆตรงนี้ได้นะคะ
เฮ้ยเรา หรือว่าเราจะนั่งนี่เหรอ
เออเรานั่งนี่ก็ได้นะ
อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยคือแบบว่าถ้ามุมเราโพสแบบสวยๆอ่ะใช่ไหม
ใช่คือแบบมุมแบบเยอะมากนะคะ
เฮ้ยได้นะเออใครอยากมาเที่ยวนะแล้วมาทำคอนเทนต์นะแล้วก็มาหากาแฟกินอร่อยอร่อยนะ
ใช่
ต้องที่นี่
อืมรสชาติ
ดีไหม
มัทฉะคือแบบมัทฉะแท้เนี่ยชอบนะเพราะว่าปกติที่ไปซื้ออ่ะก็คือจะเป็นมัทฉะที่แบบแทบไม่มีกลิ่นเลย
เออ
แต่อันนี้คือมัทฉะแท้ๆคือกลิ่นกลิ่นก็จะแรงหน่อยนะคะ
อืม
แต่ก็เข้มข้นมากนะคะเข้มข้นอร่อย
อ่า ส่วนพี่เองอ่ะพี่จะเป็นคอกาแฟเลยแบบคอกาแฟจริงๆคือขาดกาแฟไม่ได้กินกาแฟทุกวันอยู่แล้ววันหนึ่งนี่สองแก้วเนี่ยขั้นต่ำที่นี่บอกเลยว่ารสชาตินะคะอันนี้เป็นบ้านตากาแฟนะคือความหวานความมันแล้วมันมีความเค็มนิดๆน้องกุ้ง
อืม อ่าอ่า
มันเขาใส่เกลืออะไรลงไปแล้วมันแบบละมุนมากคือแบบกินเข้าไปแล้วคือแบบเออแล้วรสกาแฟก็คือกาแฟเขามีกลิ่นที่ดีหอมขึ้นจมูกใช้ได้อ่ะเออ
อืมฮึ อ่า หอมกาแฟคั่วเนาะคือแบบ
ใช่ใช่ นั่นแหละ
โอเคเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอ่าอยากจะมาแบบที่บรรยากาศแบบนี้แนะนำมาที่บ้านตา
บ้านตากาแฟ
อ่านะคะ
ใช่
อยู่ระหว่างทางไป
จันทบุร
จันทบุรีกับ
ีไประยอง
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าถ้าไปทางเนี้ยก็จะไปจันทร์ทางเนี้ยก็จะไประยองละไปเข้าเมืองระยองละ
อือหือ แล้วบรรยากาศได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ก็ตรงทางเดินนะคะ ก็จะมีของขายทั้งของกินทั้งของฝากนะเยอะแยะมากมายให้เราได้ดูกัน
และอันเนี้ยคือบ้านตาใช่ไหมแล้วมันมีบ้านยายข้างๆด้วยนะ
อ่าบ้านยายจะเป็นอะไรคะ
อ่า เป็นอาหารค่ะเป็นข้าวแกง
เป็นร้านอาหาร อืม
ข้าวแกงของภาคตะวันออกพริกแกงเขาจะอร่อยเผ็ดหอมเครื่องเทศแล้วก็เป็นแบบพวกเนื้อกวางผัดผัดเผ็ดอะไรเงี้ยแบบโอ้โหเด็ดอ่ะเออเด็ดเด็ดต้องมาลอง
อ่า เนื้อกวาง เด็ดใช่ไหม อ่า
<laughs> เพราะว่าพลาดไม่ได้เหมือนกันมาทุกครั้งก็ต้องที่นี่
จะหลับแล้วนะคะ คือแบบบรรยากาศได้อะมันเย็นอ่ะทุกคน
ค่ะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะพาชิมกาแฟที่บ้านตากาแฟนะคะก็ จบลงแล้ว
อ่าวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับรีวิวนะคะ ทุกคนแบบเป็นยังไงกันบ้างคะคือแบบอ่าบรรยากาศคือแบบน่ามาไหมนะคะ หรือว่าใครที่เคยมาแล้วนะคะ ก็สามารถมาแบบพูดคุยคอมเมนต์ได้นะคะเผื่อ้เพื่อนๆได้ดูคอมเมนต์นะคะแล้วอยากจะมานะคะก็
คอมเมนต์กันได ว่ามันดีจริงอะไรอย่างเงี้ยคือมาแล้วคือแบบไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
สามารถอ่า อ่าก็ฝากติดตามคลิปของเรานะคะ คลิปต่อๆไปของเราได้นะคะ ใครที่ชมแล้วเนาะคือแบบรู้สึกยังไงอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็
ค่ะอยากให้เราแบบปรับปรุงตรงไหนหรือชอบหรือไม่ชอบเราตรงไหนก็คือติชมกันได้นะคะเราก็พยาย
อ่า อ่า ติชมได้อ่าติชมได้นะคะ หรือว่าอยากให้มาแนวไหนเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้เราก็ถือว่าเรายังน้องใหม่อยู่แต่เดี๋ยวถ้ามีคลิปถัดๆไปมันอาจจะโอเคกว่านี้นะคะ
อ่า ใช่ นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามเราสองคนนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อมกับน้องกุ้งนะคะ ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดสับตะไคร้นะคะโป๊ะๆอ่านะคะ
<laughs>
ฝากด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบา ย